ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันครัวคุณพีมนะคะ มุมนี้ไม่ใช่มุมส้มตำนะคะหลายคนว่าอุ้ยถ้าเจอมุมนี้นางต้องส้มตำนะไม่ใช่ค่ะวันนี้มากับเครื่องปั่นนะคะ มาดูกันค่ะว่าพีมทำอะไรทานนะคะ วันนี้โอเคนะจ๊ะเจอกันค่ะ ค่ะมะนาวแน่นฟลอร์อุ้ยเราทำอะไรน้ำจิ้มอะไร มีขิงด้วยน้ำตาลทรายแดงด้วยต้นหอมผักชีไม่เกี่ยวนะคะ ไว้กินกับแตงกวาแล้วก็มีซีอิ๊วดำด้วยอ๋อค่ะพี่พิมจะทำอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวมันไก่นะคะ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ เราแพนกล้องกลับมาทางนี้ อันนี้ก็เป็นไก่ที่เรากำลังต้มอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องหุงข้าวด้วยนะคะ นี่ค่ะ พี่พิมพ์ใช้ไก่ที่เป็นช่วงสะโพกนะคะ แล้วก็ใส่หัวอะไรนะผักกาดขาวลงไปด้วยนะจ๊ะให้มันหอมๆหวานๆจ้ะ ค่ะสำหรับวิธีทำน้ำจิ้มนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ พริกขี้หนูที่จริงเราก็ไปซอยนะคะ แต่ดิฉันไม่รากผักชีนะคะ ก็ ไม่ก็นี่เลยจ้ะความเผ็ดมากความเกรียนแค่ไหนนะคะ ใส่ลงไปนะคะล้างพริกล้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะก็ใส่ลงไป เพื่อความสวยงามดิฉันก็จะหย่อนผักชีลงไปอีกหนึ่งต้นไม่ใช่หนึ่งต้นแล้วนะคะอย่างนั้น แล้วก็นะคะ พี่พิมก็จะเอานี่ค่ะน้ำมันเลยอย่างนี้ค่ะนี่มันเหลือกระปุกนิดนึงพี่พิมก็จะเทลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะตักออกมาอีกนิดหน่อยนะคะ เราต้องเน้นขิงนะคะเพื่อความหอมนะคะ ต่อไปเต้าเจี้ยวอันนี้ก็หมดกระปุกเลยนะคะซื้อมาไว้ราคาสำรอง แต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะคะ โอเค ต่อไปพี่พิมก็จะเติมน้ำตาลลงไป นิดนึงก่อนนะจ๊ะ โอเคค่ะแล้วก็ พี่พิมที่จริงขอตัวไปบีบมะนาวแป๊บนึงนะคะ <laughs> นี่ค่ะดิฉันก็ใส่ลงไปหมดเลยนะคะน้ำมะนาวนะคะพริกขี้หนูก็อยู่ข้างใต้นะคะนี่ค่ะก็เป็นข้าวที่เราซาวน้ำแล้วก็ที่จริงจะต้องเอาข้าวค่ะไปผัดบนกระทะกับน้ำมันที่ได้มากับผัดน้ำมันที่เจียวหนังไก่แล้วก็ไปทำนู่นนี่นั่นแต่พี่พิมไม่ได้ทำนะคะขี้เกียจค่ะเสียเวค่ะดิฉันก็จะอย่างนี้เลยนะจ๊ะน้ำซุปใส่เลยจ้ะนี่ค่ะพูดพร่ำทำเพลงนะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง เห็นไหม แต่ถ้าที่จริงเขาต้องเอาหนังไก่ไปเจียวนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาน้ำมันที่ได้มาผัดกับข้าวสารอย่างเงี้ยค่ะในนี้พี่พิมก็จะมีขิงมีอะไรเห็นไหมคะ นี่ค่ะก็ นิดนึงนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปหุงเลยค่ะ ต่อไปนะจ๊ะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะคะ พูดง่ายปั่นนั่นเองค่ะ น้ำจิ้มดูเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เก็บไว้กินหลายๆครั้งไงคะ ถ้าใครมีเครื่องนงเครื่องในอะไรก็ต้มลงไปได้ด้วยเลยนะคะแต่พี่ฟิล์ม ชอบกินแต่เนื้อไก่นะคะ เสียงแปลกๆเสียงปกติแล้วค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆนะคะให้ละเอียดแล้วเดี๋ยวเราไปต้มต่อนะคะแต่ก่อนไปต้มเราต้องชิมก่อนนะคะเข้าใจไหมคะ หลังจากที่เราชิมแล้วนะคะทุกอย่างรสชาติโอเคค่ะ อู้เผ็ด อ้าวถ่ายวิดีโอเหรอ ต่อไปนะคะเราก็มาต้มไฟอ่อนๆนะคะไม่ต้องรีบเลยมากนะจ๊ะให้มันสุกจะได้เก็บไว้นานๆค่ะ กำลังเริ่มเดือดปุ๊บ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 นะคะไก่ก็ปิดไฟแล้วค่ะเดี๋ยวต้องตักออกละ ส่วนข้าวกำลังเริ่มละ ปากแดงๆจะไว้ใจดีกา ฮ่าฮ่าฮ่าปากแดงมากใช่ไหม นี่ค่ะข้าวมันไก่นะคะข้าวจะดูแห้งไปนิดนึงนะคะจริงมันต้องต้มนานกว่ามันไม่มีหนังไงมันก็เลยไม่มีน้ำที่เป็นมันใช่ไหมนี่ซุปค่ะ ค่ะแต่น้ำจิ้มนี่คือแก้ขัดได้เลยค่ะ ค่ะมาถึงช่วงชวนชิมชวนกินกันเลยนะจ๊ะ น้ำจิ้มก็อย่างที่ว่าเลยนะคะ ฉันก็จะราดบนข้าวไปด้วยนะคะนี่ จบนะจ๊ะ หายอยากเลยค่ะวันกินบ้านพี่ฝนนิดนึง ฉันมีผักของฉันนะคะ ปัง สรุปสามีไป บินไป เขาเรียกว่าอะไรนะเดนเวอร์ต่อค่ะก็ยังงงอยู่ ตอนแรกนึกว่าจะบินกลับ ใครจะทุบกระเทียมพริกใส่อะไรไงก็ช่างนะคะเพิ่มได้ค่ะ ผักกาดขาวเลิศเลิศ น้ำจิ้มเจิง ใครจะใส่อะไรนะซีอิ๊วดำเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ปรุงไปปรุงแล้วมันได้รสชาติที่เราไปกินตามร้านอร่อยๆที่เราชอบมันก็จะรู้ของมันเอง เอาถ้าหนูปรุงจนพังเหรอคะ เททิ้ง แล้วก็ทำใหม่ โอ้ผักกาดเลิศมาก โอ้ย น้ำจิ้มเผ็ดอยู่ คนจะรู้ถ้าพี่บีมเผ็ดแล้วก็นางจะต้อง ให้ทายค่ะ มีไก่เหลือมีน้ำซุปเหลือพรุ่งนี้นางจะทำอะไรทานโอเคนะคะเลิฟยูกายค่ะ อีกหนึ่งคำ อ้าปาก